สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nuch Story อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ พาทุกคนนะคะมาอยู่ที่ร้านอาหารป่าค่ะ อยู่แถวๆนะคะ วัดแหลมฉบังเก่านั่นเองค่ะ เป็นร้านอาหารป่าที่ชื่อร้านว่าแสนตุ้งแอนด์ซีฟู้ดค่ะ ร้านนี้นะคะ เขารีวิวแน่นมากๆเลยนะคะ ทั้งใน TikTok ทั้งใน Facebook YouTube นะคะ เราก็เลยพาทุกคนนะคะมาลองชิมดูนะคะ ร้านแสนตุ้งซีฟู้ดนี้นะคะ หยุดทุกวันอังคารนะคะ ใครอยากจะมานะคะ เบอร์โทรติดต่อเลยค่ะ สามารถโทรเบอร์นี้นะคะ 098 414 6892 หรือ 095 250 5396 ค่ะ รับทำข้าวกล่องด้วยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็มาเขียนเมนูหน้าร้านเลยนะคะ เลือกเมนูที่เราต้องการค่ะ จะเป็นเมนูแบบราดข้าว หรือจะสั่งแบบเป็นกับแล้วรับมาทานกับข้าวต่างหากนะคะ เขียนเมนูเสร็จแล้วนะคะ หยิบบัตรคิวค่ะนำเมนูอาหารนะคะ ไปให้เจ้าของร้านเลยค่ะ แล้วเราก็ถือบัตรคิวไว้เลือกโต๊ะนั่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ นุชนะคะได้คิวที่ 27 ค่ะ เวลาที่เรามานี้นะคะประมาณ 9 โมงนะคะ 9 โมงหน่อยๆนะคะ ยังถึงคิวที่ 27 เลยค่ะ สังเกตดูนะคะ คนก็เริ่มจะเต็มร้านแล้วนะคะ และยิ่งมาช่วง 11 โมงหรือใกล้เที่ยงบอกได้เลยนะคะ หาที่นั่งยากมาก เพราะว่าร้านนี้นะคะ คนเขาแน่นมากนะคะ คือแบบว่าสุดๆค่ะ เป็นสุดยอดร้านอาหารบ้านๆนะคะ อยู่แถวนิคมแหลมฉบังนี้ค่ะ เราสั่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หาที่นั่งนะคะ รอไปพลางๆ รอนานสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาก็ทำตามคิวนะคะ เรามาถึงเนี่ยยังมีคนนั่งรออยู่ประมาณ 2-3 คิวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็รอไปเลย
ยิ้มเลยเร็วนะสุด
นั่งรออาหารตามสั่งครับ
วันนี้กินจระเข้แล้ว
คิวยาวมาก มาสาย
ค่ะ
เอาละค่ะ มาแล้วนะคะ มาแล้ว นี่เลย นั่งรอสักพักนะคะ เราก็ได้ตามเมนูที่เราสั่งแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราสั่งเป็นกับข้าวที่จะมากินกับข้าวนะคะ ก็ได้แก่นะคะ เมนู ได้แก่หมึกผัดไข่เค็มค่ะ แล้วก็ผัดผงกะหรี่ทะเลนะคะ ก็ยังมีอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือผัดพริกไทยดำนะคะ เนื้อจระเข้ค่ะ นี่เลยก็ลองดูนะคะ แบบนี้เลยนะคะอันนี้เราสั่งเป็นกับข้าวนะคะ ที่จะมาทานกับข้าวนะคะ ก็จุกๆจานใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะทุกคนสุดยอดมากเลยนะคะ เห็นแล้วก็แบบว่าคือกลิ่นมาก่อนหอมมากค่ะทุกคนอ่ะข้าวเปล่ามาแล้วนะคะ ก็จะเสิร์ฟกับข้าวก่อนแล้วก็ข้าวเปล่ามาแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนคือน่าทานมาก เห็นแล้วก็แบบว่าหิวเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ เข้าหลังร้านกันนะคะ ทุกคนนี่เลยเขาก็จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดให้ตามเมนูเลยค่ะ นี่เลยผัดพริกไทยดำเนื้อจระเข้มาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะคะว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ นี่เลยค่ะ 3 อย่างนี้เราจะทานหมดไหมคะเนี่ย คือน่าทานมากนะคะ ราคาบอกได้เลยว่า ถูกมากนะคะ ถ้าเป็นราดข้าวก็จะ 50-60 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นสั่งใส่จานแบบนี้ก็จะประมาณ 80 บาทนะคะ เดี๋ยวเราคิดราคากันอีกทีหนึ่งนะคะเอาละค่ะ พร้อมแล้วเราก็ไปรับประทานกันเลยค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยเพราะว่ารีวิวเขาแน่นมากนี่เลยค่ะ น่าทานสุดๆนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชนะคะในการทำคลิปต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอตัวทั้งสองคนนะคะ ไปรับประทานก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ